ผลงาน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สบายดีพี่น้อง โอ้ พี่น้อง อันอยู่หม่องหน้าบ้าน ข้างบ้านแม่น้อย ซอยเข้าไปเฮียนนางอ้นใหญ่น่ะ เขาเจ้าสิมาเฮ็ดหยังบุพี่น้องนี่ แต่ว่าเท่าที่ข้อยเห็นนี่ เพิ่นสิขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแม่นพี่น้อง เจริญแล้วบัดนี้แถวเฮียนน้องบัดนี้เนาะ แล้วเขาเจ้าสิมาขายเครื่องใช้ไฟฟ้าพี่น้อง เป็นพวกตู้เย็น พวก เอาเข้ามาเครื่องใช้ไฟฟ้านะพี่น้อง โอ้ บักคำแพงมันบักอย่างคักเลย คักขนาด เอา เฮ็ดจังไดบัดนี้ ฮะ เจ้าเฮ็ดจังไดบัดนี้เจ้า บ่มีหม่องอันนั้นเลยเนาะบัดนี้เนาะ ย่างกลับไปหม่องเก่าพุ้นแล้ว เออ <laughs> เพิ่นนั่นอ้น เพิ่นนั่น เพิ่นขี้คร้านย่างมาทางนี้นี่ เพิ่นเรียกเพิ่นมาทางนี้ เพิ่นมา เพิ่นเข้าทางเฮียนแม่น้อย <laughs> เอานั่งถ่าเพิ่นก่อนพี่น้อง บ่ได้เว้าถูกอยู่บ่ว่า เพิ่นสิมาเฮ็ดอันเครื่องใช้ไฟฟ้าติล่ะ อันบ่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เจริญเลยเนาะวันนี้เนาะ ผู้เจ้าเนาะ ย่างออกมาดาวอยู่นี่แล้ววันนี้ <laughs> อยากได้หยัง โอ้ เครดิตดีแม่นบ่น้องมน <laughs> เครดิต โอ้ คนละอันแม่นบ่ <laughs> เออ พี่น้อง เอา โอเค ไป เจ้าเฮ็ดหยังอยู่มันจะจังซ่าก็หมู่
เอ้า ย่างเนาะ
เออ แม่ใหญ่อันนี้เนาะ ผู้ฮ้ายตัวใดจังซ่า
ผู้ฮ้ายก็เรื่องของข่อย เรื่องของเจ้า
เอา
เรื่องของใครของมัน จะว่าให้
เป็นเมียข่อยเจ้าก็ต้องงามแล้วเนาะ เออ
ขนาดกูขี้ร้ายก็ยังอยู่นำกู
<laughs> พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็จักเฮ็ดหยังอีกทางบ้าน หน้าบ้านนางอ้นเลย ไปพี่น้อง มันจะพาไปขุดจิโปม หาอยู่หากินยามแลง มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ไป
เฮ็ดหยัง
ใส่เกิบ
อ๋อ โอ้ มันบ่คู่ใหญ่โพดบ่
ไปยังใส่บ่เป็น
มันสิตุลุยตุลุยบ่ล่ะ
ย่างมานี่
โอ้ <laughs> ได้เสย มันคู่ใหญ่โพด มันมีบ่ล่ะมน ย้อนแสงพี่น้องทาง แม่กับลูกเพิ่นไปทางพุ้น แม่นฮูหยัง ฮูกะปูบ่ เออ ได้อีหลีพี่น้องเนาะ โชว์กันแม่ เออ เก่งเว้ย โอ้ นางมนนี่เว้ย เก่งอีหลีตัวนี้ ได้ละตัวหนึ่ง ได้ละแต้มหนึ่งพี่น้อง ได้ละแต้มหนึ่ง คักอีหลีวะ ป้าผักกะแยง เอา ผักกะแยงยังจะมาขึ้นอยู่จั่งซี้บาดนี้ นี่ได้อยู่แล้ว มันอุดมสมบูรณ์นี่ดีเด้พี่น้อง ไฮ่นาแห้งๆ นี่แหละ บ่แม่นไฮ่นาซ้ำนี่ มันสวนเขาเจ้า เออ ป๊าด หอมไหมเงิน นางอ้นย่างตำมัน มันหอมเลยบาดนี้ ป๊าด
ท่านผู้ชม
อี
ป๊าด หอม ชื่นใจขนาด
เบิ่งดูพี่น้อง ป๊าด สะออนนี่ ข่อยสะออน เบิ่งเนี่ย เบิ่งดูพี่น้อง บ้านอยู่เกาหลี ผักกะแยงโพดโพ ทางนาทางไทยก็หายากนะ ผักกะแยง เขาเจ้าใส่สารเคมี อย่างนี้มันธรรมชาติ มากับเมฆสุดหล่อ เพิ่นได้แต้มหนึ่งบ่ได้เพิ่นวน
โอ้ เพิ่นก็ได้แล้ว
ติ ใส่เบิ่งกันนะ
ตัวใหญ่กว่า
อย่าไปจับแล้วมันหนีบมือเจ้าได้ไหม
เพิ่นเก่งกว่าข่อย
นั่นๆๆ อย่าไปจับลูกหลาน มันหนีบมือเจ้า อ้น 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 นั่นๆๆๆ เห็นบ่นั่น เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหลานว่าสิไปจับกะปู โอ้ อันตุย เอา ไผสิได้ ไผสิหมานบัดนี้
ดินอ่อนเนาะ อ้าว ใส่กะปู
มันคล้ายๆ ไฮ่นาเก่า แต่เพิ่นเซาเฮ็ดเอา
ปูข่อยออก
<laughs> น้ำมนต์ได้แล้วบัดนี้
มีแต่ตัวแม่เด้อ
โชว์ก่อนเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งก่อน น้ำมนต์ในคุ เออ เอาเมฆมาเฮาบัดนี้
นี่หอย หอยนำเลย หอยนำ เอาหอยนี่
ได้หอยพร้อมพี่น้อง เอา
นี่หอยอะไรอยู่นี่ คนกะปูเลย
หอย
หอยอีโป้
หอยมาหาหอย
เนาะ อ้า บักขี้กระเดือนลายให้เงิน
หอยมาหาหอย เอาบ่แม่น
จักอีกแล้ว
แม่งยืนซับยังอ้น
หอย
โอ้ เบิด เอ้ย ใหญ่ขึ้นมาแต่มาคือกาหน้าคักแกเงิน <laughs> เบิ่งทางกลางคือพอคักเนาะ
แล้ว
เอา
นี่จะตัวแม่
ป้าดน้ำมนต์ได้อีกแล้วพ่อนะ เอานางอ้นข่อยขึ้นนั่นได้เถอะน้องล่ะ
โอ้ยได้ตัวใหญ่ได้
โอ้ได้แล้วตีเอาโชว์กันสัน โอ้ได้ตัวใหญ่เลย
ตัวแม่พร้อม
เออ
นี่จะตัวแม่ไปตะคุดอยู่นี่
เออข้าวเดียวได้พี่น้องนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ห้าตัวแล้ว
ขัวบังหอยก่อนมึง
ห่วยซ้ำสิไปดองกินกับตำบักหุ่งมันของแท้ได้นี่
อ๋อเขาจะไปเห็ดก้นกับปูแรง
อืม
เพื่อนเขามีผักบ่ฮึ
โอ้สั่งว่า
มีอยู่
แต่มีแล้วผักเนาะ
มีอยู่ค่ะซื้อมาเมื่อเช้า
อืม อืม
การแนมมึงหูใหญ่ๆเนี่ยอันนี้ตัวน้อย
อืม ได้อีกแล้วได้อีกแล้วเอา ได้
ตัวน้อยอันนี้หูน้อย
อืม
สองตัวเนาะ
สองตัวอยู่หูเดียวมัน
ตัวน้อยๆตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
เอา
ตัวน้อยบ่เอาปล่อยมันไป
เอาโชว์กันโชว์โปรไฟล์
นี่
เออโอเคเอาทั้งวันก็ได้อืม
มีแต่ตัวเมีย
ปลาตัวหลายดินี่คันวางสัน คนไปถึงหานาทีได้เป็น20ตัวแล้วพี่น้อง
โสดแน่เราเอาขนาดเองคนตัว
อืม อืม
เราตื่นต่อ
เอา
มันเอฟซีก็เลยอันตื่นต้นน้ำเหล้าแหละ
เอ้ย เออ
แล้วพาเห็น
เฮ้ยมานั่งเฝ้ากับนั่งจันน่ะเนาะจะมันเออข้อยก็ลืมสังเกตพี่น้องหลานแหม่นั่งเฝ้าอ้นเดินไปลูกเจ้านะ ไปแม่ก็นั่งเฝ้าของดีแหละเนาะ เออเอาแต่ว่าอีกรอบนี่ไผจะได้แบบนี้
เอามาคู่ฮะ
เอาได้แล้วบ่ เออมันเนี่ยโอ้แสดงว่าหลายคักเด้อพี่น้อง
ดินจะอ่อนเนาะ
อืมว่า โอเคโตแล้ว
หาหูใหญ่ๆเด้อมน
อืมนี่เนี่ย นี่หูอ้น มันมาเอาหูนี่นะนี่ เอาสัน เออ ทางนี้ก็สีล่มนะทางนี้น้องเมฆเนี่ย
คนเห็นบ่นี่
ใจ โอ้หลายเด้อพี่น้องเด้อ
ขุดเอาปูนา
ดงมันเลย
อืม
อืม
โตกำลังดี
อืม
มีควายมันอยู่บ่
คักคักคักทางบนมันก็ เฮ็ดบ้านพักหรือว่าโรงงานบ่รู้ทางบน
ที่กระเดือนก็หลายหลาย
อืมบ่เป็นตาย้านเอาขี้กระเดือนน่ะ
ย่านอยู่ บ่ย่านปานใดดอก
อืม
มันโตบ่ใหญ่
อืมได้แล้วว่าเสียงแกะโลดนั่นเด้ แม่นี่ดีกันเสียงแกะ เออเอาไปเบิ่งตัวใหญ่มันได้ตัวใหญ่ อืม ไหน
ปานใด
โอ้ก็ใหญ่อยู่ หอยอีกแล้ว
โอ้ย
บรรยากาศดี เก็บทุกรายละเอียด โอ้ ซ้ำนี่ก็ซ้ำหากินแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่ก็พอกินแล้ว เอาไปปิ้ง เอาไปป่น
ทำกะปูเถอะ บ่ซื้อก็ได้เนาะ
เออ
ย่างมากก็ได้แล้ว
เออ อุดมสมบูรณ์นี่ดิ เว้นแต่ว่าอย่ามาออกกำลังกายเลยซื่อเนาะ
ตก
เดี๋ยวไปจกได้แต่เกิดเป็นงูเป็นหยังเอาไม้แง่เอาได้บ่ นั่น
นี่ เอาใส่ตัวนี้ก่อน โอ้ มันไปรีบเลย
เออ เดี๋ยวเอาน้ำน้องก่อน ว่าตัวใหญ่เด้ อ้น โอ้ ตัวใหญ่เด้ ไป มาเลย เอานั่งลงแม่ แดดมันก็บ่ฮ้อนนะพี่น้อง มันแดดยามมื้อแลง
ฮ้อนอยู่นะ
อย่าไปจับนะ มันหนีบนะ วางลงลูก เออ เดี๋ยวมันจะขวม เออ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลงนะพี่น้องเอ้ย โตใหญ่อีกแล้วบาดทีนี้ โชว์กันละ เออ ตัวใหญ่แล้ว เออ นั่นๆๆ ระวัง โอ้ <laughs> หนีบขาตุ้ยดีลูกละ
อ้าว
เออ
ตัวแม่ซ้ำ
เพิ่นลืมข้าว เพิ่นได้วางใส่ขาเพิ่น ได้อีกแล้วพี่น้อง
ตัวน้อย ตัวน้อย
เออ ตัวน้อยก็
ปนกัน
ร่วมกัน ว่ายังมันคือเงียบใส่ปะนี่
หมดไฟละ
หมดไฟแล้วดิ
เมื่อย
เออ
สู้บ่ไหว
เอา
เมื่อย เมื่อย
ตอนนี้ก็กินหมูหมดแล้วเบิ่งนะเจ้า วัน
เบิ่งค่อยจะรอบ่นี่กินนะเหยียบดิ
โอ้ นั่น เอาทางมันได้กี่โลมันในวัน สั้นไหมพี่น้อง นางวนกับขุดเก่งกับปูนี่ก็ได้ นางวนมาได้กี่โลบ่นี่ กี่ปมตัวหนึ่ง มา ก็อย่าไปทอดกินกับเขามาเลี้ยง ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ มันนางวน เออ ได้กบบัดนี้พี่น้อง
แม่นบ่
นี่
เอาอีหลีเลย
เอาบัดว่าพ้อกบบัดนี้
เอากบอีหลี
ฮะ ตัวใหญ่บ่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ระวังเด้อ หามันหัวงูเห่าเด้อ
เออ เบิ่งซะก่อน
เจ้าระมัดระวัง คันแม่นกบนี่อย่ามันเต้น อย่าให้มันเต้น คันแม่นงูนี่เสียบจุบขวานโลด
เอาอีหลีแล้วจ้า
เบิ่ง เบิ่ง มา ขอจับมา
เอา
มากบอีหลีจ้ากบกับปูอยู่นำกันจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขอซูม
มา ขอจับมา
ขอซูมก่อน
เด้กบหรืออึ่งนี่
เบิ่ง ขอจับมา
เด้กบจ้า
กบใหญ่ เออ กบใหญ่ กบใหญ่ เนี่ย เออ
จับเลย
ว้า กบกับปูอยู่กันเด้อ
เก่งเก่งเก่ง
อันนี้กับกบธรรมชาติครับว่าซั่นวะ โอนโชว์นำ
หักแข้งก่อน
เออ กบธรรมชาติเด้อพี่น้อง
ธรรมชาติ
เออ จะไปได้กบ เออ เออ
ก็มันเก่ง
อันนี้ธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าถ้ามันอยู่ มันอยู่ของแท้ เขาเรียกว่าของแท้แน่นอน อันนี้คือของแท้แน่นอน ไม่กัดต่อนะจ๊ะ
เออ อันนี้กบธรรมชาติมันก็ต่างจากกบเลี้ยง
เพราะว่าแล้วมันกบ มันอยู่นำกัน เออ เมื่อกี้นี่กูเบิดไฟละ
เดี๋ยวยังมีหอดกบมาตักไปครับ ใส่เข้ามาเหมือดไฟบ่เดี๋ยวได้กบเลย เพิ่นเติมพลังไฟให้
เออ คัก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  สุดยอดเลย
กะปูก็ได้เต็มเลย อันสิเว้า
กบเกิดตัวใหญ่เติบเนาะ เออ กบธรรมชาติต้มป่นเลยแซ่บ
กบนี่คือกบไม่ได้เลี้ยงนะพี่น้อง
แล้วมันต้องแม่นกบ
เพิ่นมาลี้อยู่แบบนี้เพิ่นนอนยังสบาย ยามมีฝนยามแลงเพิ่นก็ออกมาฮ้องบัดนี้เนาะ ได้บ่ล่ะ เอาได้แล้วพี่น้อง
กบหลังแข็งอันนี้
เออ กบหลัง <laughs> มันกบหลังอ่อน เว้ย เฮี้ยงหลักเสาคือแท้วะ แล้วก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งเต็มอิ่มเลย คลิปนี้
ม่วนเนาะพี่น้องเอ้ย นะ อยากหากินจังซี่แหละมันม่วน
โอ้ อยู่ทางไทยเฮากันยากเด้พี่น้อง ก็สิได้ไปหาแบบนี้ก็ได้ อันนี้บ้านอยู่ลาวเฮาเพิ่นแบบสบายๆ
บัดซิด ฮูกบฮูเขียด
เอาฮูกบเป็นแบบใดอีกนะ ข้อยก็บ่รู้จัก
มันอยู่ในกะปูนี่แหละ เด็กได้แล้วเด็ก
นั่น
เออ
เอาอีกแล้ว
มันสิเป็นผงเด้อเด้อ
พี่น้องเบิ่ง ล่าสุด เอาไป นางวนว่าได้กบว่านั่นพี่น้อง
กบหลังแข็ง
โอ้ <laughs> กบหลังแข็งพี่น้อง เอานางวนสิได้กบคือนางมนต์วะเนี่ย เอา
โอ้ย จักสิได้บ่ได้
<laughs> พี่บ้ามนต์ว่าได้กบพี่น้องเอ้ย
พอเบิ่งลาดลาวแล้วนะ มันต้องแม่นกบ
ก็ได้หลายเนาะ
โอ้ กะปูหลายคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ตาย ตาย
มีแฮง
เมฆไหมเมฆ
ปั้นนี่ใส่เสื้อแขนยาว
โอ้ ข้อยสิถ่ายพี่น้องเบิ่งได้คือโตเลยเด้อ เต็มคุอายะ ได้อีกแล้วพี่น้อง ครับ ได้บ่ทางนี่ จะเบิ่งป่าผักกะแยงก่อนพี่น้อง ป่าทางนี้ยังคักพี่น้องเอ้ย
เอามาคุนะ โอ้ พ่อใหญ่นี่ เจ้าคือบ่ถือคุบ่ เอ้า
บ่ ก่อนสิมา เออ นั่น เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ ตัวแม่เนาะ หลายอีหลี ตัวผู้บ่หลายเท่าตัวแม่
เออ ตัวแม่ มันก็สิ ฤดูมัน มันก็สิออกแม่แพร่ลูกอีก ปีหน้าหลายกว่าเก่าอีก โอ้ย แถวนี้นางอ้นได้หลายโตเลย
ตัวผู้อันนี้
อันนี้ตัวผู้ อันนี้พ่อพันธุ์นั่นนี่ <laughs> อันแม่พันธุ์ อันนี้พ่อพันธุ์
ใช้หูมันตัวนี้
เออ คันเอาดีหลายเข้าหลายเข้าเนาะ มันก็สนุกมันนะเนาะ แต่เฮาก็กินมื้อเดียวสองมื้อมันก็เบื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ก็อยากกินแนวอื่นนี่แหละมื้อรุ่นบัดนี้ เอาอีกแล้วพี่น้อง
ตัวแม่อีก
เออ ที่ข้อยถ่ายทุกช็อตทุกโตยาวๆ ให้พี่น้องเบิ่งนี่คือว่า ให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ว่ามันหลายอีหลี บ่แม่นอันถ่ายได้สามโตสี่โตแล้วเมียนะพี่น้อง ให้เบิ่งเลยว่ามันหลายอีหลีได้ของกบเนาะ อุดมสมบูรณ์อีหลีว่าซั่นซะ คนทางผมก็ว่ามาเอา มาเอากันนะ จะได้หยังกบเลื่อนปู
ฉันว่าได้กบก็อยากให้จะได้กบ ถ้าเขาฮู้เขาก็หาขุดเอาแต่กบนั่นตัว
เห็นแล้วฮันจะหมานอีกเนาะ
โย่ มันก็สิหมานอยู่แล้ว ถ้ามันมีฮูมัน ฮูใหญ่ๆ ก็บ่รอด ขะแยง
ว่าแต่ถือมันน่ะหอมหุ่นโลด เดี๋ยวถ่ายกิโลก่อนมาถนน เดี๋ยวถ่ายกิโลก่อน ได้บ่ กิโล เดี๋ยวไปเอาปูให้น้องมัน ตั้งก็ได้อีกแล้ว เอาละ สองตัว
สองตัว
โอ้
กบหลังแข็ง ตัวใหญ่บ่
บ่ บ่
ฮูบักใหญ่คือว่ากบหลังแข็งบ่นี่ กะปูคือเอา อ๋อ อ่อนซ้อนเนาะ พอแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อน มื้อหน้าจะมาขุดใหม่เนาะ
แล้ว
เออ เอาตัวสุดท้าย
ขุดอีกก่อนจักหน่อย
เออ นี่พี่น้อง ผลงาน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ